ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตผู้รักษาตั้งแต่สีนุ้โสถขึ้นไปถึงเนนถึงพระวใม่ให้นั่งให้นอนที่นั่งที่เหนือที่นั่งที่นอนอันใหญ่ภายในการเป็นนุ่นและสังและสัลีนั้นท่านกลัวว่าผู้ปฏิบัติธรรมจะมีความประมาท เพลินในการหลับนอนจนเกินไปยิ่งกว่าที่จะเพินในความภาคเปียนของตนพระองค์ทรงหาอุบายห้ามทุกแง่ทุกมุมซึ่งเป็นทางที่เพิ่มพูนกิเลสทั้งหลายพยายามตัดหนท,ทางที่จะเพิ่มพูนกิเลสของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งทั่วไป ในบรรดาที่รักษาศีลตั้งแต่ศีลห้าศีลแปดขึ้นไปมีหมายถึงศีลถ้าหมายถึงธรรมก็ไม่มีธรรมข้อใดที่จะสอนให้ผู้ปฏิบัติมีความประมาทนอนใจมีแต่สอนให้มีสติให้ระมัดระวังให้มีความภาคเพียรความอุตสาห์พยานเรียกว่าเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลาไม่เคยปรากฏในบทใดาบาทใดว่าพราะองค์สอนให้ลุนละความภาคเพียร มีความอ่อนแอแม้แต่สอนฝ่ายคารวาสก็สอนด้วยความขยันหมั่นเพียรทาั้ง,งานั้นเราจะเห็นได้ท่านเส้นท่านสอนคารวาสในบทธรรมะอุทานสัมปทาเนี่ยถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นอันเพียรในกิจการงานที่ชอบเนี่ยรักขสัมปทา สแสวงหาทรัพย์สมบัติมาได้แล้วด้วยความชอบรทำพยายามเจ็บปอมรอมนนิตรแต่ใช้สุรุสุราะอริยนมิตรตาให้ระม,มัดระวังอยา่าคบให้ให้คบเพื่อนเฉพาะเพื่อนที่ดีงามเท่านั้นระวังพวกปลาปอมิตรจะเป็นเหตุให้เสียได้นะเพราะคนเราเมื่อคบกับแฟนนานย่อมกลมคืนเป็นไปในรอยเดียวกันได้ เป็นทั้งคนดีและคนชั่วมีเป็นไปได้ทั้งสองทางคือพบคนชั่วก็วเป็นคนชั่วไปได้พบค,คนดีก็เป็นคนดีไปได้สมาชีวิตาใหเลี่ยงที่พอประมาณอย่าซุลุซุ้อไล่หรือฟุ้งเฟอเหิ่มลืมเนื้อลืม,ลม,ลมตัวการเก็บทรัพย์เป็นสิ่งสําคัญให้รู้เหตุผลที่ควรเก็บเหตุผลที่ควรจ่ายนะเอาฟังดีมีจุดไหน ที่พระพุทธเจ้าสอนให้ควรมีความลืมตัวไม่เพราะฉะน,านั้นคําว่าประหยัดมัธยัติเป็นเป็นหลักประกันแห่งการคลองขีพของบุคคลทั่วไปตลอดถึงผู้ปฏิบัติคือความไม่ลืมตัวจะมีมากมีน้อยให้มีความประหยัดมีความมัธยัตให้รู้จักวิธีใช้สอยให้เป็นความสุขบรรดาสมบัติหนึ่งทองมีมากมีมากน้อยอย่าให้เป็นค่าสึกแก่ตนเพราะความลืมตัวนั้นเลยนี่ เทศสอนคารวะต่างสอนอย่างนี้แล้วเข้ากันได้ทั้งพระด้วยเพราะทำเป็นภาคทั่วทั่วไปแล้วจะยึปะดปฏิบัติให้เหมาะสมกับธรรมขั้นใดหรือการหลีกใจหรือผู้ปฏิบัติในขั้นในไดได้ทางนั้น,นเวลาสอนพระยิ่งมีความเข้มแข็งมากขึ้นให้มีความประมาทอุบายวิธีที่จะ กั้นทางไหลเพราะรั่วไหลก็มาแห่งกิเลสทั้งหลายเพราะมันที่มันมีอยู่แล้วนี่ก็พยายามที่จะฉุดจะลากมันออกยากมากมาย,ายกาดกองไม่มีอันใดที่จะเหนียวแน่นยิ่งกว่ากิเลสภายในจิตใจของสัตว์โลกวิธีถอดถอนกิเลสนี่ก็ต้องลำบากยากยิ่งกว่าถอดถอนสิ่งใดอัจึงพยายามไม่ห้สิ่งที่ยังไม่มีไม่ให้ไหลเข้ามา สิ่งที่มีอยู่แล้วพยายามลื้อถอนออกด้วยความภาคเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามนะความพยันความอดความทนความเฉลียวฉลาดนะไม่นอนใจทางนั้นในอปันนกะปฏิปทาที่ท่านสอนไว้สําหรับผู้ปฏิบัติจะพ่ออย่างยิ่งคือสอนพระอปันนกะปฏิปทาคือการปฏิบัติไม่ผิดปฏิบัติโดยความสม่ําเสมอ ตั้งแต่ปฐมยานมายามในปฐมยาม,มยาทั้งหมดให้ประกอบความเพียรจะเดินจงกรมก็ได้สมาธิยงสมาธิภาวนาก็ได้พอมาข้าวปชมามายามพักพอปัฉิมายามก็ตื่นเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเรื่อยไปตอนกลางวันก็ทำนองเดียวกันหากจะมีการพักผ่อนบ้างในเวลากลางวัน ก็พักได้แต่ระมัดระวังปิดประตูให้รักษามายาในการพักนอนท่านสอนในเดิลำดับการปฏิบัติโดยสม่ำเสมอชนนี้ชื่อว่าอัปนการปฏิปทานพุทธิจะรีบเร่งยิ่งกว่านี้ในบางการนั่นเป็นยิ่งเป็นความชอบยิ่งขึ้นไปแต่ย่อนกว่านั้นท่านไม่ได้สอนว่าให้ย่อนกว่านี้ได้กินแล้วอยากหลับอยากนอนเมื่อรก่ก็นอนอยากกินอยากขบอยากชันก็ฉันไปเถอะเลี้ยงไปเถอะอยัง เรื่องของถาดของขันเนี่ยเลี้ยงมันมีความอิ่มน้ำสำําราดให้บริบูรณ์ <c oughs> ท่านไม่ได้วะสําสคัญที่หล่อเลี้ยงจิตใจนำธรรมเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นการหล่อเลี้ยงจิตใจโดยอา้วยธรรมนี่มีความชุ่มเย็นจนกระทั่งถึงส่วนร่างกายก็มีความผาสุ่ไปด้วยแต่การหล่อเลี้ยงร่างกายโดยไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรก็เขาเลี้ยงหมูไว้สําหรับขึ้นเคี่ยว <c oughs> ศาสนาธรรมที่ประทานไว้นั้นจริงหาที่แทรกหาที่คัดค้านไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นธรรมขั้นใดอุบายวิธีที่ทรงสั่งสอนไว้เพื่อปิดกั้นกิเลสและเพื่อการขับไล่กิเลสไม่มีอุบายของผู้ใดที่จะมีความฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าอุบายของพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบมาแล้วด้วยวิธีการใดและการขับไล่กิเลสการแก้ไขกิเลสด้วยวิธีการใดพระพุทธเจ้าทรงดําเนินมาแล้ว จนได้ผลเป็นที่พอพระไทยผลที่พึงได้ครับก็ถึงขั้นศาสาดาเมื่อได้ทรงประสบพบเห็นมาด้วยข้อปฏิบัติหรืออุบายใดพระองค์ก็นำข้อปฏิบัติหรืออุบายนั้นๆมาสั่งสอนชาวโลกว่าเป็นการถูกต้องแน่นยัางไม่ผิดถ้าได้ปฏิบายนได้ปฏิบัติตามแนวทางที่คถาคตได้แสดงไว้แล้วนี้น่ะท่านจึงเรียกว่ามัชชิมา คือเหมาะสมอย่างยิ่งกับการแก้กิเลสทุกประเภทด้วยอุบายพิธีต่างๆตามขั้นของกิเลสที่ยากหรือละเอียดเพราะคาว่ามาชัชฌิมานั้นต้องหมายถึงความเหมาะสมกับการแก้กิเลสด้วยสติปัญญาสัทธาความเปลี่ยนของตนกิเลสประเภทใดที่หนาแน่นหรือที่เหนียวแน่นแก้ยากก็ต้องทําให้หนักมือเช่นเดียวกับเขาถากไม้ มาที่ตรงไหนมันคดมันงอจะต้องถากให้มากเพื่อให้ตรงที่ไหนมันตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องถากมากมาอะไรนะักที่ไหนมันต่ําอยู่แล้วจะไปถากก็เสียเรื่องกิเลสก็เช่นเดียวกันบางขั้นบางตอนหรือบางประเภทของกิเลสหรือบางเวลาของกิเลสที่แสดงออกมานี่มันหนักมากมันรุนแรงมากต้องได้ใช้ความพยายามหรือใช การรบหรือการแก้อย่างหนักถึงจะพอ,อกันหรือเหนือกว่ากิเลสประเภทนั้นๆมันถึงจะหย่ออย่างนี้ก็ต้องทําถึงการเวลาที่จะต้องทําอย่างนั้นก็ต้องทําจะทําให้เบากว่านั้นไม่ได้นี่ท,ท่านก็เรียกว่ามัชชิมาสําหรับกิเลสประเภทนี้การนี้เวลานี้มันเกิดขึ้นเช่นนี้เราต้องใช้วิธีการแบบนี้ถึงจะทันกันหรือสามารถปราบตามมันได้ด้วยวิธีการนี้วิธีการนี้เรียกว่ามัชชิมาของกิเลสประเภทนี้ แล้วเป็นไปโดยลําดับกิเลสประเภทหยาบก็ต้องใชามา้มัชฌิมาแบบทันกันกับกิเลสประเภทนี้หรือเรียกว่ามาัชฌิมาส่วนหยาบส่วนกลางก็ใช้สติปัญญาศรัทธาความเพียรให้เป็นไปตามนั้นพอให้กิเลสดุจลอยไปได้ด้วยข้อปฏิบัตินั้นๆท่านเรียกว่ามาัชฌิมาสําหรับกิเลสขั้นนั้นอถึงขั้นละเอียดสติปัญญาก็ต้องละเอียดความเพียรก็ต้องละเอียดเรานั่งอยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรไปหมด ไม่ว่าแต่เดินจงกรมเนี้ยถึงจะเรียกว่าความเพียรน,นั่งสมาธิอยู่ชิ้นกเรียกความเพียรน,นั่งอยู่ก็าตามยืนอยู่ก็าตามเดินอยู่ก็าตามไม่ว่าเอียบทใดๆเว้นเสียแต่หลับเท่านั้นต้องเป็นความเพียรโดยตลอดไม่มีระยะใดที่จะไม่ทําความเพียรด้วยสติด้วยปัญญาซึ่งเป็นหลักอัตโนมัติเกิดขึ้นอยู่กับตนเพื่อแก้ทีเลียดซึ่งมีอยู่ภายในจิตไปตลอดสายนี่เดียกว่ามัชชิมาในขั้นละเอียดคือไหลซึมอยู่นั่นเช่นกับน้ําซับน้ํา ซึ่งน้ำซับน้ำคำไหลยินอยู่นั้นทั้งแรงทั้งฝนไม่หดไม่แห้งไม่มากไม่น้อยเสมอไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกันการแกร้กิเลสประเพณนี้แก้ทึงนั้นเป็นสติปัญญาที่ละเอียดพินิพิจนากันอย่างละเอียดภายในย่รวมแล้วก็ไม่ท่านก็เรียกว่ามัชชิมะเราผู้นำมาปฏิบัติ ถ้าไม่ถูกต้องเหมาะสมกับวิธีการของการแก้กิเลสประเภทนั้นๆน,นันก็ไม่ได้ผลถึงกิเลสนั้นหนาความขี้เกียจก็มากความหมอนแอมันต้องมากหิ่ล้วนแ้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันแล้วความเพียรก็ต้องด้อยนี่มันจะเข้ากันได้อย่างไรกิเลสหนาน,นั่นเองมันถึงขี้เกียจมีความทุกข์มากถ้ากิเลสบางแล้วความทุกข์ก็น้อยแต่ตอนที่เราจะท,ทํากิเลสนั้นหนานี่ ห้มันเบาบางลงไปบ้างเราจะทําด้วยวิธีใดความเพียรหรือนั่งเพียงห้านาทีสิบนาทีพอแล้วเท่านี้พอแล้วคําว่าพอแล้วนี่ก็เป็นอุบายของทิเลสมันหลอกเราว่าพอแล้วส่วนอุบายของเราไม่ทราบอันไหนมันไม่ปรากฏเมื่อเป็นชนี้มีซึ่งมีเรื่องมีแต่เรื่องของกิเลตให้อุบายแก่เขาเองนั่นแหละเขาจะเอาอะไรให้เราถ้ามีเอย่างนี้เขาก็จะยื่นทางทางปลายให้เราเขาก็จะจับเอาทางด้ามมาไว้นี คอยฟันเราอยู่เสมอทําความเพียรก็ให้กิเลสเป็นคนสั่งทําไม่ใช่ทําเป็นผู้สั่งทํานั่งสมาธิภาวนาก็ให้กิเลสเป็นผู้สั่งให้ทํานั่งสมาธิเอนั่งสักพอประมาณเอาละนะ,ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเหนื่อยลําบากลําบนนั่งมากมากกว่านี้แล้วสุขภาพไม่ดีะจะอดน,นอนถอนอาหารบ้างเดี๋ยวสุขภาพโทรมนะกิเลสมันหลอกมันหลอกอะไรก็ต้องทาตามกิเลสทีนี้กิเลสมันจะหลุดลอยไปได้ไงก็อุบายของมันเพื่อเสริมมันเองไม่ใช่ อุบายของธรรมเพื่อจะทำบัดป่าปลามมันให้หายซ่าลงไปได้เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้อุบายของธรรมตามหลักพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไม่เอาอุบายของกิเลสทีด่ดังที่กล่าวมานี้มาทำความเพียรจะเป็นการเพิ่มกิเลสโดยมื้อสุดตัวเพราะองไรก็เวลานั่งทำเพียรเราก็คอยนับเอาเวล่เวลาเรานั่งได้เท่านั้นนาทีเท่าน,นี้นาทีนี่เป็นความเพียรของเราแล้วกิเลสมันหายไปสักกี่ตัวหรือมันพอ ตื่นตัวบ้างสักตัวไหมกิเลสประเภทต,ต่างๆที่มีอยู่ภายในจิตมันไม่ปรากฏเลยเราก็ได้แต่เวลามเวลาว่าเรานั่งนั่งเท่านั้นเท่านี้เวลาเท่านั้นนาทีเท่านี้ช่วโม,มงแล้วเดี๋ยวก็มีอุบายขึ้นมาอีกแง่หนึ่งว่าเอ๊ะนี่นั่งนานขนาดนี้ไม่เห็นได้เรื่องได้ราวจิตใจไม่เห็นมีความสงบเราจะนั่งไปทําไมนี่ก็เป็นอุบายกิเลสหลอกย้ําเข้าไปย้ําเข้าไปอุบายของธรรมที่จะทาลายกิเลสลงไม่มี นี่แหละที่เราเสียเปรียบกิเลสเราเสียเปรียบที่ตรงนี้อุบาสที่พูดขึ้นในแง่ใดก็ตามบรรดานักปฏิบัติทั้งหลายแต่ก็เห็นใจสาหรับผู้พูดไม่ใช่พูดเจตนาที่จะตําหนิตัวเองนะตำหนิศาส,สนาตำเหนอดตำหนิอัดตำหนิธรรมแต่เรื่องของกิเลสมันก็ต้องตําหนิอัตนิธรรมเป็นธรรมดาสําหรับผู้นั้นไม่มีความรู้สึกว่ากิเลสพาตําหนิแล้วยนั่งท่าน,นั้นชั่วโมงท่าน,นี้นาทีไม่เห็นได้เรื่องในลาอะไรแล้วทําไป เสียเปล้เป็นลาเปล่าทำไปทำไมเราอยู่ซะดีกว่านานล้วนแล้วตั้งแต่เป็นวังกิเลสทั้งหมดทีนี้ตัวเองก็เลยอยู่ในกรอบของกิเลสหาทางออกไม่ได้่ให้เราทราบเอาไว้นี่เหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอุบายของกิเลสที่จะพอกพูนตัวเองสังสมตัวเองเพิ่มกำลังงตนโดยลำดับเพื่อสิ่งเหล่านี้ที่ไม่พึงปรารถนา ให้ลดน้อยถอยลงไปโดยลำดับพึงคำหนึ่งศาสนาธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้าเฉพาะอย่างยิ่งพึงคำหนึ่งถึงพระพุทธทเจ้าผู้เป็นบรมศาสดาท่านเป็นบรมศาสดาได้เพราะเหตุใดได้เพราะความนับเวลามเวลาได้เพราะความเพราะถอยอ่อนแอได้เพราะความโง่เขลาบัญญาหรือได้เพราะความขยันหมั่นเพียร ได้เพราะความอดความทนได้เพราะเพราะความฉลาดแหลมคมพระพุทธเจ้าได้เป็นศาสดาแล้วฆ่ากิเลตตายไปโดยลํำดับๆจกนกระทั่งถึงขั้นศาสดานั้นท่านฆ่าได้ด,ด,ด,ด้วยวิธีใดท่านปราบกิเลสด้วยวิธีใดด้วยความเพียรฟังแต่ว่าความเพียรไม่ถอยติดตามเรื่อยๆิเลสไปไหนตามกิเลสความโลภเกิดขึ้นตามความโลภมันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรตามทั้งไปทั้ง้างหน้าที่มันไปโลภไปโลภอะไร แล้วสาเหตุที่มันจะไปโลภไปโลภเพราะเหตุอะไรค้นย้อนหลังกลับมาก็มาถึงตัวใจความโกรธเกิดขึ้นก็เหมือนกันเราไม่ไม่เพ่งเล็งของผู้ที่ถูกเราโกรธเราต้องย้อนกลับเข้ามาดูตัวโกรธไม่มีอันใดที่จะรุนแรงไม่มีอันใดที่จะเกิดความเดือดให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายยิ่งกว่าความโกรธที่เกิดขึ้นไปเราทําลายเราก่อนแล้วถึงไปทําลายคนอื่นนี่มันร้อนที่นี่แล้วก็ไปทาร้อนคนอื่นเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นแล้วเรื่องที่ ความโลภก,ก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันก็ระงับดับลงเพราะเราย้อนเข้ามาหาต้นตอมันซึ่งเป็นจุดที่ถูกต้องและเป็นจุดที่ทาลายได้นี่พระพุทธเจ้าท่านทรงชำระอย่างนี้เรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องอะไรกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ท่านไม่น้มาคิดเพราะเรื่องอนนั้นเป็นเรื่องของกิเลสท่านเคยดูท่านเคยรู้มาเป็นเวลานาน,น,านเห็นพิษของมาของมันเป็นมาเป็นเงาน,านท่านจึงต้องพยายามอย่างเป็นความสามารถทุกวิถีทาง จนกระทั่งได้เป็นาศาสดาขึ้นมาด้วยความพยันหมั่นเพียรด้วยความอดทนด้วยความเป็นนักรบโดยอุบายสติปัญญาอันแหลมคมทันกับการแก้กิเลสหรือกราปรามกิเลสทั้งหลายให้หลุดลอยไปจากพระไัยกลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาเราเป็นพวกเราเป็นสาคกยบุตรพุทธกิโนโรสคือพุทธเป็นพุทธบริษัทเรียกว่าเป็นลูกเ้าเหล่ากของพระพุทธเจ้า ถ้ามาดําเนินดําเนินตามรอยของพุทธเจ้าจะดําเนินไปอย่างไรถึงจะสมชื่อสมนามว่าเป็นศากยาบุตรพุทธกินโรตที่ปรากฏตัวว่าเป็นพุทธบริษัทเราก็ต้องดําเนินอย่างนั้นเพราะกิเลสก็เป็นประเภทเดียวกันซึ่งจะต้องดําเนินแบบเดียวกันเป็นแต่ความว่ามีมากมีน้อยต่างกันความเพียรเราก็จะต้องดําเนินไปตาม กำลังหรือสติปัญญาของตนเท่าที่ทิเดสประเภทนั้นๆจะสงบตัวลงไปหรือขาดกระเด็นออกไปจากจิตใจด้วยความภาคเพียรของเรานี่ใครจะนําไปปฏิบัติก็นําไปปฏิบัติเถิดจะไม่หนีจากร่องรอยของพระพุทธเจ้าจะไม่หนีจากร่องรอยของพระสาวกท่านที่ท่านแก้กิเลสได้ด้วยอุบายใดเราก็ได้ด้วยอุบายนั้นท่านถึงไหนเราก็ต้องถึงนั้น ต่างกันแต่ศัพท์ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นไม่มีเป็นอย่างอื่นแล้วสมนามว่าสขาุขคาธรรมแท้ผู้ปฏิบัติตามสวขคาธรรมก็ปฏิบัติอย่างนั้นทิเลก็ต้องหลุดลอยไปด้วยหน้าแท,ทนทมนี้โดยไม่ต้องสงสัยนี่เป็นธรรมตายตัวเราจะแยกแยะไปอย่างอื่นเอาตามชอบใจของเราอย่างนี้ไม่ได้เพราะความชอบใจของเราร้อยทั้งร้อยมันเป็นเรื่องความชอบใจของกิเล โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราเป็นกิเลสความคิดเราเป็นกิเลสความอยากเราเป็นกิเลสความต้องการของเราเป็นกิเลสมันเป็นกิเลสวยกันทั้งนั้นนอกจากจะเลือกเฟ้นธรรมะมาปฏิบัติหาเหตุหาผลจะไม่ชอบก็ตามเมื่อเห็นว่านั้นเป็นธรรมแล้วนั้นเป็นเครื่องแก้กิเลสได้โดยตรงแล้วจะต้องยึดนั้นไม่เป็นหลักแล้วฟาดฟันกันลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลกันกิเลส กลัวอย่างนี้กลัวผู้ดําเนินอย่างนี้กิเลสก็กลัวผู้มีเครื่องมืออย่างนี้กิเลตก็กลัวเพราะเครื่องมือนี้เป็นธรรมธรรมนี้เคยปราบตามกิเลสมาแล้วนับแต่พระพุทธเจ้าองค์ไหนๆมาเพราะนั้นกิเลสจึงยอมทั้งนั้นเหตุที่ยอมก็คือว่าเห็นอํานาจของธรรมแล้วว่าไม่สามารถที่จะต้านทานอยู่ได้ต้องทลายลงไปด้วยอำนาจของธรรมทั้งนั้นกิเลสจึงกลัวผู้มีความเพียร ประเภทกิเลสที่กลัวนั้นกิเลสก็ต้องวิ่งเลยหรว่าไงสู้เราไม่ได้มันก็วิ่งหนีตั้งแต่เราสู้มันไม่ได้มันวิ่งหนีหีือว่าไงเราสู้ไม่ได้วิ่งหนียังไงก็วิ่งหนีจากทางยังกลมบ้างวิ่งหนีจากที่นั่งส,สงมาธิภาวนาวิ่งหนีจากความพลาความเพียรคือการลดน้อยถอยกําลังตนลงไปโดยลำดับที่จะเป็นเหตุให้กิเลสไล่ตามนั่นแหละหรืออยากว่าวิ่งทั้งนั้นแหละสู้ไม่ได้ก็ถอยถอยถอย ถอยสัไรมันก็ยิ่งเหยียบย่ำทำลายกันไปเดิมลนำะเราอยากเข้าใจว่าถอยแล้วจับพ้นการถอยกิเลสไม่มีทางพ้นนอกจากการสู้เท่านั้นจะพ้นกว่ากา,ก,าก,กิเลสอย่างอื่นเราวิ่งหนียังพอเอาตัวรอดไปได้แต่การวิ่งหนีกิเลสนี้นั่นแหละคือการเอาคอเข้าไปสวมให้กิเลสฟันเอาฟันเอาฟันเอา,เอาอแหละไปหมดนี่เราจะหาทางใดเป็นทางออกวัดตะบนนี้เราเคยเกิดมากี่พวกี่ชาติแล้วแม้เราจะจําไม่ได้ก็ตามเราถือหลักปัจจุบัน อัตภาพปัจจุบันนี้ก็พอจะทราบแล้วว่าเบื้องหลังเคยมีที่ผ่านมาแล้วคืออดีตเคยมีมาแล้วจึงต้องมีอย่างนี้ได้แล้วในการข้างหน้ามันก็ต้องเป็นไปได้เช่นเดียวกับเมื่อวานนี่มีแล้ววันนี้ทําไมจะมีไม่ได้แล้ววันพรุ่งนี้เดือนนี้ปีน้าทําไมจะมีไม่ได้เพราะมันสืบเนื่องไะจากอันเดียวกันนี้นี่แล้วเราเฉพาะในชาติปัจจุบันนี้เรายังดีเราเป็นมนุษย์ มีสิทธิมีอำนาจยิ่งกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเราเพอมีความสุขความสบายอันนี้เราก็ทราบแล้วว่าเราอยู่ในโลกอน,นิจจังเป็นของแน่นอนเมื่อไหร่แต่ก่อนเราอาจเป็นพวกเป็นชาติอะไรมาก็าได้มาปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนี้แม้แต่หน้าตาภาพนี้มันยังมีความเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนตั้งถึงวันนี้มันคงเส้นคงวางเมื่อไหร่ทั้งขานร่างกายกําลังมังชาสติปัญญาอะไรมันก็สุดโทมันเปลี่ยนแปลงลงไปเรื่อยๆออกทีนี้มันก็เปลี่ยนลงไปถึงที่สุดทั้งมันก็ลงท่าเดิม และจิตนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไรที่สามารถทรงตัวไปได้ให้อยู่ในภูมินี้หรือสูงนี้กว่านี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเราที่จะฟิตขึ้นมาส่งเสริมกําลังเราขึ้นมาให้มากเพื่อเอาอย่างน้อยเพื่อรับอนาคตหากจะเป็นไปอยู่ในวัฏฏฐสงสารซึ่งเป็นห้องขังนักโทษผู้ที่มีกิเลสย่ำยีนี้ก็ให้เราได้อยู่ในฐานะที่ดีบ้างหากว่าพอที่จะผ่านพ้นหรือหลุดไปได้เหยียบย่ำทำลายกิเลส อันเป็นกงจักวัตจักไม่ให้ขึ้นศูนย์ไปจากจิตใจก็ทําลายลงไปด้วยความภาคเพียรด้วยสติปัญญาของเราเราอยากเข้าใจว่าสติปัญญาของาเราจะไม่มีมีอยู่ด้วยกันทุกคนความเพียรอยากเข้าใจว่าไม่มีถ้าเราจะทําให้มีได้ทั้งนั้นนอกจากที่เดดเป็นผู้กั้นกลางไม่มีความเพียรไม่มีสติปัญญาให้มีความอดแอร์เท่าน,นั้นเรื่องเหล่านี้เกิดจากที่เดชที่จะเป็นเครื่องกั้นกลางทางเดินเพื่อความพรตุงเราไม่ใช่อันใดไม่ใช่อํานาจไม่ใช่วาสนา ไม่ใช่เมื่อวันปีเดือนไม่ใช่การสถานที่แต่เป็นเรื่องของขีเหสโดยตรงเป็นผู้กีดกันห่วงห้ามเราอย่างลึกๆึก,ล,กลับๆอย่างเปิดดังเผยแต่เรามันตาบอดไม่มองเห็นความลึกลับความเปิดเผยของขิเลสที่แสดงตัวกัน้นกลางห่วงห้ามเราอยู่ตลอดเวลาเพราะกลัวจะพ้นจากเขาเขาเป็นเจ้าอํานาจครองใจมานานพอเขาขยับผมนิดหนึ่ง แสดงมานิดหนึ่งเราเชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่ต้องยกถึงเป็นบทเป็นบาปเราเชื่อมันเร็วที่สุดศาสตราจารของวัตจักรก็คือกิเลสบนหัวใจว์ใครจะเรียนรู้มากรู้น้อยก็ตามจะต้องถูกกล่อมกันทั้งนั้นแหละนอกจากวิชาธรรมะดังที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนดังพระพุทธเจ้าดาเนินมาและสาวกท่านดําเนินมาเอาจริงเอาจังลงมาถึงเหตุถึงผลถึงความสัตย์ความจริงไม่เพียงแต่ว่าจําชื่อของกิเลสได้แล้วแล้วเป็นสเร็จประโยชน์ไม่ใช่เช่นน,นั้น การจำชื่อจำหน้ากันทั้งนั้นละเช่นเดียวเรากับเราจำชื่อของเสือนั้นเสือนี้มีกี่ร้อยกี่พันเสือก็อตามที่มันก่อความวุ่นวายให้แก่บ้บานแก่เมืองเราจำชื่อมันได้ฉนนั้นยังไม่แล้วเราจำจนกระทั่งถึงโคดแท้ของมันก็ตามถ้าเรายังจับตัวไม่ได้เมื่อไรแล้วบ้านเมืองจะหาความสงบไม่ได้ก็คือเสือตัวที่จำชื่อไดน้นั้นนั้นนั่นแหลมันก่อความวุ่นวายให้แก่บ้านเมืองอยูน่นอกจากเราจับมันได้เสียแล้วเราจะทำอะไรก็ทำได้แล้ว ทีนีบ้านเมืองก็รับความสงบร่วมเย็นอันต้องกิเลสถนัดกิเลสพันห้าตันหาร้อยแปดนอกจากร้อยแปดพันแปดหมื่นแปดก็ตามเติดถ้าเรายังจับตัวไม่ได้มาทําทนไม่ได้หรือทําลายไม่ได้แล้วเราจะจําได้แต่ชื่อนั้นศักเท่าไรมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลดีอะไรเกิดขึ้นเพราะการจําได้นั้นเลยเพราะ,ะนั้นเราต้องทําลายมันด้วยความภาคเปลี่ยรของเราให้ถึงความจริงของกิเลสกิเลสคำว่ากิเลสแต่และประเภทนี่มันแสดงตัวอย่างไร ก่อนที่มันจะแสดงขึ้นมาเป็นผลมันแสดงเหตุขึ้นมาอย่างไรบ้างตามลงไปด้วยสติปัญญาส่วนมากก็แสดงขึ้นในขันนี่แหละไม่แสดงขึ้นที่ไหนอออกทางตาก็เกี่ยวกับรูปออกทางเสียงก็เกี่ยวกับหูจมูกิ้นกายมีเกี่ยวกับกลิ่นรสเครื่องสัมผัสผมสุดท้ายก็มาเกี่ยวกับเบญจขันของตัวเองรูปก็แสดงขึ้นอีกอย่างหนึ่งเวทนาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสัญญาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสังขารแสดงขึ้นอย่างหนึ่งวิญญาณแสดงขึ้นอย่างหนึ่งจากิเลยเป็นผู้บัญชาออกมา เราก็คล้อยตามหลงตามหลงตามกันอยู่เรื่อยๆหลงตามมาเท่าไร่แล้วล้วนแล้วตั้งแต่กุญยาของกิเลสทางนั้นเรายังไม่ทราบมันเป็นกิเลสใช่ว่าเรามีความฉลาดแหลมคมได้อย่างไรนี่การฉลาดแหลมคมไม่รู้ความจริงกิเลสก็ค้นลงให้ดูให้ดีเอ,อทุกเวทนาเกิดขึ้นที่ไหนเอาค้นลงไปให้มันเห็นฐานเกิดของมันว่ามันเกิดขึ้น,นเพราะเหตุอะไรค้นตายแล้วมันมีเวทนาไหมดูสิ ถ้าเกิดขึ้นเป็นทุกเวทนาภายในร่างกายเอาคนตายแล้วเวทนามีไหมเอาไเาปเผาไปมันว่างไงเอไปฝังดินว่าไงมันไม่ได้ว่าไงแล้วทําไมจึงเป็นทุกเวลายังมีชีวิตอยู่นี่ก็เพราะจิตนั่นแหละเป็นผู้รับรู้เพราะีิเหลียนั่นแหละเป็นผู้กระซิบเป็นผู้หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่นให้สําคัญวา่าเวทนาเป็นตนเป็นของตนให้ถือว่ากายเป็นเราเป็นของเราเมื่ออะไรมากระตื้นสิ่งที่เรารักเราสงวนเราปักปันเก็บกียเอาไว้เราก็เกิดความกระตุกระตุ้นภายในจิตใจแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมา พราะกิเลสมันหลอกอย่างนี้เนี่ยเมื่อเราแยกลงให้ถึงฐานของความจริงด้วยสติปัญญาจริงแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยรูปก,ก็รู้กันแน่ว,ว่ารูปเห็นตามความจริงในส่วนร่างกายนี้ทุกสัตว์ทุกส่วนว่าเป็นความจริงล้วนด้วยปัญญาเห็นชัดเจนในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราส่วนใดก็ตามว่าเป็นความจริงอันหนึ่งเท่านั้นสัญญาสัางขงาวิญาณแต่และอย่างอย่างเป็นความจริงแต่และอย่างนอย่างแล้ว จิตจะมีความกระทบกระเทือนที่ไหนเพราะจิตเป็นผู้รู้รู้ด้วยปัญญาอย่างก็จากแย้งแล้วอะไรจะมาทําความกระทบกระเทือนจากจิตใจได้ท่านเรียกนั่นแหละท่านเรียกว่าเห็นความจริงคือสัจธรรมเราจะไปเห็นที่ไหนเห็นสัจธรรมเห็นในแบบก็เป็นแบบเห็นในกัมภีก็เป็นกัมภีเห็นในหนังสือก็เป็นตัวหนังสือมันไม่ใช่กิเลสมันไม่ใช่สัจธรรมที่แท้จริงสัจธรรมที่แท้จริงมันอยู่ที่กายที่เวทนาที่จิตที่ตัวของเหล่านี้เท่านั้นการทุกข์ก็แสดงขึ้นมาที่นี่ความที่จะพิจารณาทุก ก็ก็พิจารณากันที่นี่รู้เท่าเรื่องทุกเรื่องสมุทัยทั้งหลายก็รู้เท่ากันที่นี่เปิดเผยกันที่นี่รู้แจ้งทั้งตลอดรู้ที่นี่ถอดถอนกันที่นี่พ้นทุกกันที่นี่นี่ท่านเรียกว่ารู้สัจธรรมรู้อย่างนี้แหละไม่ไปรู้ที่ไหนไม่ว่าครั้งพุทธการไม่ว่าครั้งไหนนสัจธรรมมีอยู่ที่กายของตัวเองที่ใจของเราทั้งนั้นการเรียนจึงเรียนข้ามาที่นี่ย้อนเข้ามาที่นี่ปฏิบัติให้รู้เรื่องของวิถีจิตที่เป็นไปด้วยีิเลธนาอวะที่เรียกว่า สมุทรไทยเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นเมื่อรู้นี่แล้วจะไปสงสัยที่ไหนโลกวีทูรู้แจ้งโลกก็คือแจง้งธาตุแจ้งขันแจ้รู้แจ้งต่อจิตใจของคนนี่ท่านนั้นเป็นสำคัญน,นี่หละอุบายวิธีแก้ที่เลปราปรามที่เลสให้ปราบปรามลงที่ตรงนี้อย่าไปลูบไปคลำที่อื่นๆรวมลงที่นี่หมดพระรไกรปิฎกเขอยู่ที่นี่นี่ไตร จักก็อยู่ที่นี่วัตจักใจจักวางมันอยู่ที่นี่เวลาธรรมะไม่เกิดสติปัญญาไม่สามารถอิตก,ก็เป็นใจจักหมุนไปสามภพก้าวภพดูภพรูภปปพภพพอสติปัญญาเพียงพอแก้ไขใจจักนี้ออกให้หมดภา,ายในจิตใจแล้วมันก็เป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาหรือเป็นธรรมจักหมุนรอบตัว อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่ไหนขอให้พิจารณาที่นี่ปฏิบัติให้เข้าใจเรียนอะไรก็ตามไม่ได้ยากเหมือนเรียนเรื่องของจิตเลยจิตนี้สลับซับซ้อนละเอียดละออมากที่สุดต้องใช้ความพิพจารณาใช้สติปัญญาใช้ความภาคเพียรความอดความทนเต็มทัศน์กำลังความสามารถบางครั้งแทบว่าจะตายเราก็ยอม เพราะเราอยากรู้อยากเข้าใจความจริงทั้งหลายดังที่พระเจ้าทรงเข้าใจแล้วถือว่าเป็นความประเสริฐอย่างยิ่งเราอยากเห็นเป็นความจริงสําหรับเราเองไม่เพียงแต่เราได้ยินพิศักษ์กิตติคุณข,ของท่านมาประเสรศิฐท่านหลุดพ้นเป็นอย่างนั้นท่านประเสริฐเป็นอย่างนี้เรายังไม่พอใจเราอยากทราบในภานจิใจของเราเองเมื่อเมื่อเราอยากทราบแล้วเราต้องทราบทั้งฝ่ายต่ําฝ่ายสูงคือฝ่ายดีฝ่ายชั่วสัจธรรมทุกสมุทัยนี้เป็นฝ่ายต่ํานิโรธคือ คือความดับทุกข์เป็นฝ่ายสูงมากคือข้อปฏิบัติเพื่อถอดถอนกิเลสก็เป็นฝ่ายสูงเรา,าจะได้ทราบตามความจริงของสัจธรรมทั้งสีนี้ประจักษ์ใจของเราและการพ้นจากกิเลสพอรู้รอดสัจธรรมทั้งสีนี้แล้วเราก็อยากจะพ้นด้วยความประจักษ์ใจของเราไม่อยากจะทราบอย่างอื่นอยากทราบเรื่องของเรานี่เท่านั้นเพราะเราเป็นกองทุกข์เราเป็นกงจกักเราเป็นผู้มืดนาสาโหด เราต้องการความฉลาดเราเราต้องการความแหลมคมพนันจิตใจของเราเราต้องการความหลุดพ้นเราโพ้นลงมาที่นี่มันถูกปิดถูกบงังถูกผูกขูมมาอยู่ที่ตรงไหนแก้ลงด้วยสติปัญญาฟาดพันลงไปจนแหลกกระจายไม่มีอะไรเหลือถึงความจริงล้นล้วนนั้นแหละท่านเรียกว่าหลุดพ้นแล้วจากกิเลสซึ่งเคยเป็นนายเรามาี่กับอีกันหรือเคยเป็นศาสตราจารย์พร้อสอนมาเป็นานานได้เห็นตัวของมันและถอดถอนมันไป หมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละคือที่สุดแห่งทุกที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งวัฏจักรอยู่ที่ใจของเหล่านี้ไม่มีอยู่ที่อื่นจึงขอให้ย้อนเข้ามาพิจารณาให้ดีเรียนจิตให้รู้เรียนจิตรู้ทั่วถึงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะสงสัยในโลกนี้กว้างแคบไม่สําคัญสําคัญที่เรียนจิตให้รู้เรื่องของจิตให้รู้เรื่องสิ่งที่แทรกอยู่ภายในจิตดีชั่วต่างๆแล้วเป็นที่พอกับความต้องการ แต่พุทธเจ้าเมื่อถึงนี้แล้วไม่ต้องการอะไรอีกสาวกก็หลายพอใครใครก็พอเมื่อถึงขั้นเรียนวิชาความรู้ที่ถึงขั้นเพียงพอแล้วพอทังนั้นเรียกว่าสมบูรณ์เต็มที่ตลอดการจึงขอยิติธรรมเทศนาเพียงตรงนี้